สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคู่ทุกคนค่ะ พบกับ Sawnok Channel ค่ะ มาค่ะพี่น้องมากินอาหารเช้ากับสาวนกค่ะ วันนี้สาวนกเฮ็ดอาหารเช้าค่ะ มีไส้กรอกค่ะ มีไข่ต้ม มีไข่ดาว แล้วก็มี ซาลามี่ค่ะพี่น้องแต่ซาลามี่สาวนกอันเอาไปเวฟสักหน่อยค่ะ มีขนมปังชิ้นหนึ่งค่ะ มาค่ะ มาค่ะ บอกค่ะ บ่สวยดอกค่ะบ่สวยคือคน <laughs> บ่สวยคือคนกินค่ะ <laughs> พี่น้องมามามา คนกินสวย สวยคัก อาหารเช้าอร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ ซาลามี่ แข็งสนุกเวฟโดนไปสนุกมัวแต่เฮ็ดไข่ดาวค่ะ เราก็ จนกรอบ อยากกินผักค่ะ ปกติสนุกก็บ่ค่อยได้เฮ็ดกินเนาะค่ะสนุกเฮ็ด แซนด์วิชค่ะง่ายซื้อมาเลยกินเลย แข็งกับพี่น้องเออซาลามี่สนุกแข็ง สนุกเวฟโดนนี่คือซื้อซาลามี่ค่ะเอาซาลามี่แซ่บ ให้กินในครอบครัวมากกว่า Sawnok เหรอ กินตำแจ่วผักลวกกะแซ่บค่ะ กินกับครอบครัวเฮา กินกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง ชื่นใจกินกาแฟ ฝรั่งเขาเจ้ากินเกลี้ยงจานดีดี เขาเจ้าตุ้ยเอาเลยค่ะ เขาเจ้ากินบ่เกลี้ยงคือฝรั่ง เอาขนมปังตุ้ยเลยค่ะ ไปติดคอค่ะ มันกลืนบ่ลงค่ะพี่น้อง สิไปเอาน้ำกินน้ำขนมปัง เพราะมันติดคอค่ะ ว่าชีวิตประจำวัน Sawnok เป็นอย่างนี้แหละค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Sawnok นำเด้อค่ะ Sawnok ก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนคือกันค่ะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ